หมู่บ้านหนูที่ไกลกันไปจาก
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้าห้าศูนย์ห้าตัวหนึ่งห้าตัว
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่หนูต้องรีบเรียนให้ได้ บอกว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนมีโอกาส
อ่าแล้วก็ ทำไม
เอาให้ได้เพราะอย่างเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ชีวิตของมูลเขาต้องใช้
โอเคเลยโอเคข้างล่างลองเลย
ชีวิตหนูขาดตรงนี้ มันต้องไปขึ้นสัญญาการได้
โดนบัตรเข้าแล้ว
ได้ยัง
บอก
โอเค อันหนูหนูเซ็ตหนูเซ็ตได้ยัง
บอกบอกกำลังหมุน
หนูเซ็ตแล้วปุ๊บอะนะหนูหนูหนูเซ็ตไอ้นั้นของหนูได้ยัง
เข้ามาได้นั่นแหละได้แล้วได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วก็เข้า Google
ฮะ
อะไรคะ
ไอ้โปรแกรมที่เปิ้ลบอกคือเซ็ตอีกอะ
ยัง
โอเคนะเป็นสิ่งที่หนูต้องรีบเรียนให้ได้
ศูนย์ห้าตัวหนึ่งห้าตัว
บอกว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนมีโอกาส
อ่าแล้วก็ ทำไม
เอาให้ได้เพราะอย่างเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ชีวิตของมูลเขาต้องใช้
โอเคเลยโอเคข้างล่างลองเลย
ชีวิตหนูขาดตรงนี้ มันต้องไปขึ้นสัญญาการได้
โดนบัตรเข้าแล้ว
ได้ยัง
บอก
โอเค อันหนูหนูเซ็ตหนูเซ็ตได้ยัง
บอกบอกกำลังหมุน
หนูเซ็ตแล้วปุ๊บอะนะหนูหนูหนูเซ็ตไอ้นั้นของหนูได้ยัง
เข้ามาได้นั่นแหละได้แล้วได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วก็เข้า Google
ฮะ
อะไรคะ
ไอ้โปรแกรมที่เปิ้ลบอกคือเซ็ตอีกอะ
ยัง
โอเคหนูไปเซ็ตโปรแกรมเลย นะเอาเอาเซ็ตโปรแกรมเอาเลย
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วก็
อันนี้
หา AnyDesk ใช่ไหม
อันนี้
AnyDesk ใช่ไหม
อืม
ฮะ
โปรแกรม
N
โปรแกรมรีโมทนะ
N
AnyDesk AnyDesk
D A
ติดตั้ง AnyDesk เพื่อจะได้คุยกับ ได้คุยกับอาจารย์ง่ายๆใช่ไหม
เพราะไม่ใช่ครับอันอันนี้ก็คือ
ดาวน์โหลด
อันคุณพิษณุเปิ้ลเป็นคนทำโปรแกรมเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเปิ้ลจะเข้ามาแก้ปัญหาคือ
ทางรีโมท
บาดใจผมครับเพราะว่าผมมีความสามารถอย่างที่ผมบอกอ่ะผมเมาแล้วผมพอละ คือคนอื่นเนี่ยการว่างอ่ะ
ดูเดียว
ท่านรองก็ได้คือผมเนี่ยการมดก็ตายอ่ะ
อันนี้ไอ้ อันไหน AnyDesk แล้วเข้า Google ดิ Google Chrome อ่ะคีย์
ยัง
ออกออกไปเลยออกออกไปแล้วก็คีย์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Google
อาจจะ ใจเย็นครับ
ฮะ
อันนี้ก็เป็น Google
นี่นี่เนตรจ้ะ คุณไปหาคุณเดินไปดูของเพื่อนคุณเลยเขาเขาทำอะไรไป
เมื่อกี้เราไม่ได้ฟังไง
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน
ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เอาได้หรือยัง
ยัง
เข้า Google ได้ยัง
บัวได้ไหม
ได้
ได้แล้วใช่ไหม
แล้วก็
โอเคได้แล้วปุ๊บก็โหลดเข้าไป
อันนี้เหรอคะกดที่ get get อะไรคะ get start
อันนี้
ฮะ
เปิด Google Chrome อ่ะ search อ่ะ Search Engine อ่ะเปิด
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดาวน์โหลดเรียบร้อย นะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยปุ๊บนะเอาละ
ดูเวอร์ชันให้ดีเนอะ
จะคุยเหรอ
อาหนู เอา
เวอร์ชันสำหรับอะไรดู
ผมผมรู้ความหมายผม
ไม่เราเนี่ย
ให้ดีนะ
คุณถามคุณพิษณุได้คุณพิษณุขาช่วยหนูเออไม่ใช่ค่ะ
เปิดตัว เปิดตัวได้ไม่ใช่เหรอ
คนหนูคนทำต้องถามเพราะว่า บางทีเราจะไปถามแทนกันเอา ท่านครับอันเราออนติดปัญหาท่านท่านขอช่วยกันเอา
แล้วเราไปที่ Google
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่ะ ดาวน์
เปิดโปรแกรมเอา
ไอ้เน่อ่ะให้ให้เจ้าบัวมันทำให้สำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวยูมาอันนี้ยูใส่อะไร
เอา
ใส่ Google อยู่ไหนนะ ฮะ ฮะอ๋อสมัครยังอ่ะ
ยังอาการจะ
โอ้โหยังไม่ถึงไหน นี่นั่นสมมติฐานที่บอกว่ามีคูปองผิด ยูยังไม่มีเลยนะสมัครใหม่เลย นี่ยังไม่มี Gmail
บอกว่าครับอันนั้นเป็นเป็นหน้าที่ผมมาไปสอนรายละเอียดครับ
นี่เราสมัครได้อยู่
นะ
เราสมัครได้อยู่
เออเราเคยทำอยู่แล้ว
นี่เนี่ย
กราบนบพระธรรมเลิกทำกรรมเข็นค่า พุทธนาคนาคาเทพเทพาสักคนคือเป็นกุศลแสงธรรมนำหน้าพระอริยะสังฆาลูกศิษย์มหาโคดม ขอเป็นมงคลเป็นคนหาแก้วมีใจ ผ่องแผ้วเหมือนแสงเทียนชัยลูกยักษ์ซอถวายประวัติครูบาท่านเจ้ายิ่งใจหนุ่มเท่าห้องครูบาศีลธรรม คือกำเนิดที่บ้านปางลายประสางบ้านหงดำที่ แรกเริ่มคือตำบลแม่ตื่นจังหวัด ลำพูนอำเภอลีสายใต้ครูบาเจ้าสีพิชัยสิริวิชโย เปรียบเหมือนลมหอ แต่ไกลกิ่งการปาลมีใหญ่กว้างครูบาเจ้าสีวิจัยเป็นลูกของพ่อควายแม่อุสาอย่างอีเขตอำเภอลีถิ่นกำเนิดเกิดมา พ่อควายแม่อุตสาเป็นพันลายาคู่คางได้แปลงที่แปลงสร้างตามจารีตประเพณีเป็นผัวดีเมียดีช่วยกันกึดกันสร้างได้แปลงตูบแปลงฟางตัดไม้สร้างไม้บง แต่ก่อนความเจริญยังบ่มีอย่างอีจากบ้านปางไปลีมีกะฝุ่นกะดินสมัยเตียวตีนงัวล้องัวตัง ถนนหนทางบ่ได้ลาดยางบาตอง กิน ผือกกินกอยตามดอยม่อนกวางเก็บเห็ดไข่ห่านบ่ว่าเห็ดฝอยเห็ดลมเห็ดไข่เหลืองเห็ดโคนออกตามดงป่าแพะป่าไม่เป่าไม่แงะป่าไม่เหียงไม่ตึง เสียงสะล้อซอซึ้งยามกลางคืนดังกองสูมไฟนั่งล้มพ้องปั่นไฟไฟคาป่อควายแม่อุตสามีฐานะลำบากเข้าจะตำจะตากบ่มีสักเปียดสักแค่ ทุกเข้าวิทแลงทุกแกงวิทหมอสองคนแม่พ่อเป็นผัวดีเมียดีถึงยามลาตีรับนอนดีพักผ่อนเด็กมาจอมพอมได้นิมิตฝันไป แม่ฝันเข้าดงไผ่ป่าไม้ใหญ่กว้างพาดพานใจล้ำหันสลีมหาโพ กิ่งก้านใหญ่โตพร้อมใบโพลมลื่นสัตว์น้อยใหญ่สดชื่นอากาศล่มลื่นจืนเย็น มีตั้งในหอกเห็นอีเล่นจนแจ นกเอี้ยงนกแลไก่แจเดือคมก้างหอกลิงลมสัตว์นานาใหญ่น้อยหลายปันหลายร้อยเป็นที่น่าปูจา สัตว์ผู้ภาษาบ่มาสมกันแกงบ่มีใจโกรธแค้นมีแต่เมตตาปราณีบนต้นไม้สลีเหมือนแสงทองแสงแก้วแม่ฝันได้ไปแอวเพลิดเพลินอารมณ์ ห้าโมงหกโมงแม่ก็ลุกนึ่งเข่าแม่ก็เลยได้เล่าความฝันเหือพ่อควายบ่ได้เป็นลางลายล่มจมปนปีเป็นนิมิตหมายที่ดีได้เกิดขึ้นกับครอบครัว เมียก็ตั้งเจื้อผัวบอกคุณมัวมองเศร้า อุตสาแม่เจ้าก็เริ่มตั้งท้องตั้งครรภ์เหมือนสวรรค์บันดาลตนบุญจะลงมาเกิดจากชั้นฟ้าเลิศจุติมาเกิดในครรภ์ แม่อุตส่าห์ป่ามันหลายเดือนวันเก่าครบกำหนดแล้วเล่าใกล้จะคลอดแล้วกาเกียมหมอต้มหมอกาหมอตำแยแม่